น้ำมันคนละรถนะไม่มาก่อนเลย
อืม
มันรถมีปะ
เขาบ่ได้เบิง
ไปทางเดิน
โอ้
ไอ้มึง
ใหญ่เวอร์
ค่อยๆดึงออกไปลูก
ไม่คือขวาอันเนี้ยคือมันใหญ่เท่านี้เลย
เออค่อยๆดึงออกไปค่อยๆดึงไม่ใช่เทค่อยๆดึงเออค่อยๆดึงแล้วแม่ก็จะดึงอันนี้ออกไปออกลังออกให้โอเคโอ้ my god
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมดอะไรอีกเอา
เป็นอย่างไรเนาะ
อุ้ย
เออ
ปัง
อ้าว
แล้วก็
ค่อย
อุปกรณ์ของมัน
ๆหม้อดูหม้อก่อนมันมีคุณภาพ
แกะเลยได้ไหม
ปิ้งย่างปิ้งย่าง
ไหม นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มันแกะออกมาอยู่แล้ว ก็มันโดนแกะออกมาอยู่แล้วอันเนี้ย
ไม่ก็นี่ไง
เอามา
เนี่ย
เดี๋ยวแกะให้
ยางแค่นี้เองลูกเออ
หุยเดี๋ยวมันมีอัน อ๋อตกใจนึกว่าดิน นี่มันต้องถือมาเป็นชามใหญ่เลยอะแม่
ขากลับมาเราค่อยมาดูโฟมัน
ก็ดึงออกมาทำไมต้องยกอะลูกไม่กลัวมันแตกเหรอ
นั้น
เออดึงออกมา
อุ้ย
ดูสิมันทำไมไม่แถมถ่านมาให้เราด้วยอ่ะ
ฮะ
หึ
แม่เป็นบ้าเหรอ
เอา
อุ้ยมันมีนงน็อตนงน็อต
<laughs> อ๋อ
เฮ้ยอันนี้อุ้ย
ได้ไม่ดีเลยฟ้าพูดดิ
อันอุ้ยแม่มีนี่ไงจะทำแบบอันอย่างนั้นก็ได้เนี่ยอันแบบเนี้ยที่เอาไปกินมาม่าอุ้ย
แล้วก็ให้
อืม
มันรู้สึกแบบ เอ้า
ไม่ใช่
อ๋อนี่
ข้างหลังเลยนะ
อันนั้นน่ะหลุบลงไปในนั้นเออ
เอา
ใช่ลงไปหลุบลงไป
ลึบแล้วก็
เอาแม่เอาเบอร์สี่คนมาก็
เอานี้ก่อนอันนี้ ใช่
ช่วยจอยไอเอ็กก็มาอีก
หล่อมันไม่ใช่
ไม่มันต้องหุบลงไปไง
เดี๋ยวกับสี่คนมาก็
เออมันต้องเป็นอย่างนั้นเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออด้วย
ลองยกขึ้นดิลองยกขึ้นดิมันได้ทรงได้ท่ามันไหม
เป็นเตาปิ้ง
เอ
นี่
อเออนั่นแหละนั่นแหละแบบนี้แหละ
อุ้ยดูดิอ่ะ
เป็นเตาปิ้งอ่ะ
ใช่อ่ะ มีกระทะให้ด้วยนี่กระทะ
รู้สึกอันนี้มากเลย ไหนอันนี้คือเอาไปทำแบบไหน
เออมันเป็นใช่แล้วยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเออนั่นแหละ
อ๋อมันจะเอาไว้แบบทำมามุงมาม่าเนี่ยลูกชอบ้กินกระทะแบบเนี้ยที่เขาชอบทำ
โอ ปิ้งบาร์บีคิวได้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 หมด
เออ
ปิ้งย่าง
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นแบบนี้วะ
ว้าว
เฮ้ยอยากประกอบแล้วอะ
ต้องให้พ่อมั้ง
เราควรจะ มีน็อตแสดงว่ามันต้องประกอบยากแน่ๆเลย จะประกอบอุ้ย จะกินชาบูเออ